พร้อมสนุกกันไหม มาสนุกด้วยกันสิ
ยิ้มยิ้มยิ้มแล้วเรามาเล่นด้วยกัน เธอกับฉันมาที่สนามสนุก ลุกลุกลุกไม่ต้องมาทำเขินอาย จะเล่นอะไรก็ได้ มาที่สนามสนุก พวกเราจะตามไป ไปสนามสนุก
ได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ พี่ทาครับ
พี่ริบบิ้นค่ะ
ได้เวลาสนุกสนาน
กับสนามสนุก
กับสนามสนุก
มาเลยเด็กๆ สวัสดีค่ะ
เอามาเลยเด
อ้าว มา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 โอ้โหโอ้โห
็กๆโอ้โห ว้า
โอ้โห
ว มาแล้วครับครบทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่อ่ะแนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันก่อนครับ
จ้า เริ่มจากหนูเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องดีมค่ะ
น้องดรีมครับ
น้อง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพอใจค่ะ
น้องพอใจค่ะ
พอใจครั บ คนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องวิเวียนค่ะ
อ่าวิเวียน คนต่อไป
สวัสดีครับ หนูชื่อมิวครับ
มิวครับ
ทำความรู้จักทั้งสี่คนกันแล้วนะคะ
ครับผม
อยากรู้แล้ววันนี้เขาจะมาเล่นสนุกอะไรให้เราดูกันค่ะ
ครับผมวันนี้ครับช่วงเล่นสนุกนะครับเรามีกิจกรรมที่น่าสนใจมาฝากกันครับ
ช่วง เล่นสนุก
ช่วงเล่นสนุกวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่น้องวิเวียนของเราเลยดีกว่า วันนี้หนูมีอะไรมาเล่นสนุกให้พวกเราดูกันคะ
เกมจับผิดภาพ
เกมจับผิดภาพ
ให้น้องวิเวียน
อ่า
เป็นคนตอบในตอนนี้
อยู่ข้างหน้าอ่ามาช่วยมาช่วยดูตรงนี้ครับว่าภาพนี้มีดูนะครับน้องๆทางบ้านช่วยกันดูนะครับในภาพนี้มีสัตว์อะไรอยู่ในนี้บ้างครับวิเวียนครับ
ช้าง
ไหนครับช้างอยู่ไหนครับอ๋อนี่ช้างตัวใหญ่เลยแล้วมีอะไรอีกครับผม
ลา
ลาอยู่ไหนครับอ๋อลาจะกลับบ้านแล้วครับลาก่อน
ยะยังไม่ใช่สัตว์สัตว์โอ้ย
ไม่ใช่อันนั้นนะครับอ่าตัวต่อไปครับ
หมา
หมาหมาอยู่ไหนครับหมาอยู่นี่โอเคแล้วตัวต่อไปครับ
แมว
แมวอยู่ไหนครับ
อืม
แมวอยู่นี่แล้วตัวต่อไปครับ
หนู
โอ้ยหนูอยู่ไหนเนี่ยกลัวหนู
อาจี
เออมีตัวอะไรครับผม พี่ทาแอบเห็นตัวหนึ่งมีตัวอะไรครับ
โลมา
โลมาอ๋อโลมาอยู่ตรงนี้อ๋อนี่เป็นหางโลมานี่เป็นครีบนี่เป็นปากโอ้มีตัวอะไรครับ
ปลา
ปลาอยู่ไหนครับ
ปลาด้วย
อ๋อมีปลาอยู่นี่โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ใครบอกว่ายุง
ปลา
นี่พอใจอ่ะให้น้องพอใจขึ้นมาบ้างอ่ะสลับกันพอใจไหนครับยุงอยู่ไหนครับ
ชี้หน่อย
ยุงอยู่ไหนครับนี่โอ้ยอย่าชี้ใกล้ครับเดี๋ยวยุงดูดเลือดเลยนะครับโอเคมีตั้งหลายตัวนะครับตบมือให้เด็กๆหน่อยครับผม
โอ้โห โอ้โหเก่งมากอ่ะเด็กๆกลับมาประจำที่
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่ารูปเดียวนะครับจะมาทั้งสวนสัตว์เลยนะครับ
โอ้โห จริงๆตอนแรกพี่ริบบิ้นเห็นแต่ช้างตัวเดียวค่ะนอกนั้นก็เห็นเงาเงาอะไรพอน้องๆพูดแล้วโอ้โหมาเป็นสิบชนิดเลยค่ะ
แสดงว่าจินตนาการของเด็กๆนี่กว้างไกลมากเลยนะครับพี่เลบิน่
อืม ใช เยี่ยมยอดมากเอาปรบมือให้ครั้ง
เอาตบมือให้เด็กๆหน่อยครับโอ้ขอบคุณครับขอบ
แต่ตอนนี้ค่ะเราได้เห็นจินตนาการในการมองภาพของน้องๆแล้วยังมีน้องอีกหนึ่งคน
ยังไงครับผม
ที่จะมาชวนพวกเราเล่นสนุกด้วยกัน
ด้วยการด้วยการอะไรครับ
ออกกำลังกายใช่ไหมคะน้องพอใจ วันนี้จะมาทำอะไรคะ
อ๋อ
เป็นแอโรบิกค่ะ
เชิญน้องพอใจมาข้างหน้าครับ
เป็น
ส่วนเพื่อนๆเราตบมือและเป็นกำลังใจให้น้องพอใจหน่อยครับ
เต้นตามออกกำลังกายไปด้วยค่ะ
ไม่ไหวแล้วครับพลังมันออกมาครับ ตามเลยเต้นตามเลยน่า
โอ้โห
อืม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 
ว้าว หมุนเอวค่ะหมุนเอว หมุนหัวไหล่ค่ะ
หัวไหล่นะครับได้หัวไหล่นะครับนี่ เดี๋ยวขอท่าจบด้วยเดี๋ยวมีท่าจบเดี๋ยวมีท่าจบ
อืม อ่า อ่ามีมีมี
ท่าจบทีเดียวพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
โอเค ท่าจบนะหนึ่งสองสาม โอ้โห
เห็นน้องๆออกกำลังกายแล้วก็เล่นสนุกกันแบบนี้ พี่ริบบิ้นนึกสนุกด้วยอีกคนนึงค่ะ
นึกสนุกยังไงครับผม
คืออยู่ดีๆเนี่ยก็มีความคิดแวบขึ้นมาค่ะอยากจะชวนน้องๆร้องเพลงทีนี้พี่ริบบิ้นมีคำถามค่ะพี่ริบบิ้นอยากรู้ว่าน้องๆรู้ไหมว่ารูปสามเหลี่ยมเป็นยังไง
นี่
นี่โอ้ย
หุยอุ้ยเตรียมมือกันแล้ว
โอ้โหยังไงครับ
อุ้ยทำจากมือแบบนี้ได้ด้วยไหนหนึ่งสองสามเหลี่ยมไหนดูซิ
อ๋อ นี่สามเหลี่ยม
เพราะฉะนั้นในช่วงต่อไปค่ะเราจะมาร้องเพลงและเต้นในเพลงสามเหลี่ยมในช่วงดนตรีแสนสนุกค่ะ
ช่วงดนตรีแสนสนุก
ในช่วงดนตรีแสนสนุกนี้นะคะเราจะมาร้องและเต้นเพลงสามเหลี่ยมไปด้วยกันน้องๆทางบ้านลุกขึ้นมาเลยและน้องๆที่สนามสนุกพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เย่
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะร้องตามพี่ริบบิ้นทีละท่อนนะคะ พี่ทาเอานะ
อ่ะพร้อมครับ
โอเค หนึ่งสองสาม ฉันและเธอพบกัน
ฉันและเธอพบกัน
ฉันนั้นแสนจะยินดี
ฉันนั้นแสนจะยินดี
ใช่เลยโชคดีโชคดี
โชคดีโชคดี
ที่เราได้เจอเจอกัน
ที่เราได้เจอเจอกัน
อ้าวฉันและเธอฉันและเธอ
ฉันและเธอฉันและเธอ
มาร้องเล่นเต้นรำพลัน
มาลองเล่นเต้นลำพัน
อ้าวทุกวันทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
ฉันนั้นแสนสบายใจ
ฉันนั้นแสนสบายใจ
ต่อไปจับแขนเพื่อนข้างข้าง
จับแขนเพื่อนข้างข้าง
ถูกต้องอ่ะ มองขวาซ้ายให้ตรง
มองขวาซ้ายให้ตรง
ไม่ต้องเอามือลง
ไม่ต้องเอามือลง
เพราะเราจะเป็นสามเหลี่ยม
เพราะเราจะเป็นสามเหลี่ยม
โอเคเตรียมตัวนะเด็กๆอ๋อ
ย่าเตรียมตัวนะ อืม
อู
สูดลมหายใจ้ลึกๆ
ด้านบนก่อนนะเตรียมตัว
ฉันและเธอพบกันฉันนั้นแสนจะยินดี โชคดีโชคดีที่เราได้เจอเจอกัน ฉันและเธอฉันและเธอมาร้องเล่นเต้นนำพลัน ทุกวันทุกวันฉันนั้นแสนสบายใจ จับแขนเพื่อนข้างข้างมองขวาซ้ายให้ตรง ไม่ต้องเอามือลงเพราะเราจะเป็นสามเหลี่ยม
เต้นเฮ้ยสามเหลี่ยมแทงขึ้นเอา สามเหลี่ยมหมุน หมุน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  อ้าวเดี๋ยวสามเหลี่ยมจะไปด้านซ้ายเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไปด้านขวาบ้าง
ไปด้วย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 
จ้าเฮ้ยจ้า จ้าจ้าจ้า แทงไปข้างหน้า
โอ้จ่อจ่อ
อ่ะเตรียมตัว
อู้เตรียมตัวนะ
สูดลมหายใจลึก
ฮ่า
อ่าไป
ฉันและเธอพบกันฉันนั้นแสนจะยินดี โชคดีโชคดีที่เราได้เจอเจอกัน ฉันและเธอฉันและเธอมาร้องเล่นเต้นนำพลัน ทุกวันทุกวันฉันนั้นแสนสบายใจ จับแขนเพื่อนข้างข้างมองขวา ซ้ายให้ตรง ไม่ต้องเอามือลงเพราะเราจะเป็นสามเหลี่ยม
หมุนให้เป็นลูกข่างเลย โอ้ย
ว้าวปรบมือให้ตัวเองด้วย
ตบมือตัวเองหน่อย
เยี่ยมยอดมากๆค่ะทำความรู้จักเพลงร้องและเต้นเพลงสามเหลี่ยมกันไปแล้วแต่ต่อไปค่ะช่วงดินแดนแสนสนุกมีเรื่องราวเกี่ยวกับสามเหลี่ยมมาฝากกันด้วยอืม
โอเค ถ้าน้องๆทางบ้านอยากชมแล้วเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเราไปชมในช่วงหน้ากันครับผม
ในช่วงดินแดนแสนสนุกวันนี้นะคะ ปุยฝ้ายทองม้วนต้มมัดตังเมและช็อกโกรอพวกเราอยู่พร้อมกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ สามเหลี่ยม
โอ้โหครับผม
อืม
ถ้าน้องๆทางบ้านอยากชมนะครับ เราไปชมพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับผม
เชิญเลยค่ะ
ณดินแดนแสนสนุกวันนี้ทุกคนมาที่บ้านของตังเมไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเรื่องสนุกสนุกอะไรบ้างเราไปดูกันเถอะค่ะ
อ่า พวกเธอมากันแล้ว
อืมสวัสดีจ้ะตังเมเธอเรียกพวกเรามามีธุระอะไรเหรอ
แฮ่ไม่ได้มีธุระอะไรหรอก ฉันแค่ชวนพวกเธอมาเล่นอะไรสนุกๆเท่านั้นเองแหละ
เล่นเหรอ ดีจังเลยอ่ะฉันชอบเล่นที่สุดเลยอ่ะ
ถ้าเป็นการเล่นของตังเมต้องไม่ใช่แบบธรรมดาแน่ๆเลย มันเล่นยังไงนะ
ถูกแล้ว พวกเธอรู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันสามเหลี่ยมแห่งชาติ
ฮะ
วันสามเหลี่ยมแห่งชาติ
วันสามเหลี่ยมแห่งชาติ
มันคืออะไรกันน่ะ
มันก็คือวันที่จะมีแต่เรื่องราวของสามเหลี่ยม และเราก็จะตามหาสามเหลี่ยมกันนะสิ
ฉันไม่เคยได้ยินชื่อวันสามเหลี่ยมแห่งชาติมาก่อนเลยอะ
อ๋อ <laughs> ฉันเพิ่งคิดได้เมื่อวานนี้เองแหละพวกเธอก็เลยไม่รู้จักกันไง
ชักเริ่มสนุกแล้วสิ มันเป็นยังไงกันหรอ
เอาแล้วนะ ก่อนอื่น มีใครรู้ไหมว่าอันไหนคือสามเหลี่ยม นี่พวกเธอรู้ไหม
นั่นสิมีใครรู้ไหมคะว่าอันไหนคือสามเหลี่ยม
น้องๆทราบไหมคะ
ไหนน้องๆทราบไหมอันไหนอันไหนเป็นสามเหลี่ยม
แล้วในแล้วในดินแดนแสนสนุก
อันนู้นใช่ไหมอ๋อแล้วอันต่อไปอ่ะเป็นรูปอะไร
ข้างบนปุยฝ้ายเหรอ
สี่เหลี่ยม
โอ
สี่เหลี่ยมและอันต่อไปอ่ะครับ
้
วงกลม
ว้าว
วงกลม น้องๆทางบ้านรู้ไหมครับว่ารูปไหนเป็นรูปสามเหลี่ยมครับ เก่งมากๆครับน้องๆงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ถูกต้องแล้วรูปนี้คือรูปสามเหลี่ยม วันนี้นะเราจะไปตามหาสิ่งของที่เป็นสามเหลี่ยมกัน
ไปที่ไหนกันล่ะ
อืม เราจะไปที่บ้านของทองม้วนกันก่อน แต่ว่าระหว่างทางเราจะเจอต้นไม้ที่มีรูปทรงสามเหลี่ยมอยู่พวกเธอช่วยกันนับได้ไหมว่ามีต้นไม้รูปทรงสามเหลี่ยมอยู่กี่ต้น
ได้สิ
ได้สิ
งั้นเรามาช่วยกันนับนะ เด็กๆทุกคนพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ออกเดินทางไปกันเลย แล้วก็อย่าลืมช่วยกันนับจำนวนต้นไม้ที่มีรูปทรงสามเหลี่ยมด้วยล่ะ
หนึ่ง สอง
อือฮึ
สาม
อืม
สี่
อืม
ฉันนับต้นไม้ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมได้สี่ต้น เธอนับได้สี่เหมือนฉันหรือเปล่า เยี่ยมไปเลย
มาถึงบ้านทองม้วนแล้ว เราจะทำอะไรกันต่อล่ะตังเม
คราวนี้นะ เราจะเล่นเกมติดสติกเกอร์กัน นะเอานี่นะนี่ ในสมุดเล่มนี้มีสติกเกอร์รูปทรงและสีต่างๆ พวกเธอช่วยกันเอาสติกเกอร์รูปสามเหลี่ยมสีอะไรก็ได้มาช่วยกันติดบนกระดาษแผ่นนี้ได้ไหมอ่ะ
ฉันอยากจะติดรูปอื่นด้วยไม่ได้หรอ
อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันสามเหลี่ยมแห่งชาตินะสิใช่ไหมตังเม
ใช่แล้ว
ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวรอให้ถึงวันสี่เหลี่ยมแห่งชาติ เธอค่อยติดสติกเกอร์รูปสี่เหลี่ยมแล้วกันนะ
อืมอืม
อืม
อืมอืมเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้
อืม อืมนี้ตรงนี้ไง
อืมฉันจะติดตรงนี้
อืม
ฉันจะติดตรงนี้ พวกเธอติดด้านนั้นก็แล้วกันนะ
ตกลง
ทองม้วน นั่นมันรูปวงกลม ไม่ใช่สามเหลี่ยมซะหน่อย
อ้าวฉันนึกว่าสามเหลี่ยมซะอีกอ่ะ
สีอะไรก็ได้ใช่ไหมะ
ถูกแล้วสีอะไรก็ได้ขอให้เป็นสามเหลี่ยมเท่านั้นก็พอ
ฉันเจอสามเหลี่ยมอีกแล้ว
เอาล่ะ เสร็จสักที
อ่า
ฮ่า
ว้าว พวกเธอทำเสร็จรวดเร็วมากเลยอะ แต่ฉันว่ามีอยู่สามช่องนะที่ไม่ใช่สามเหลี่ยมอะ มีใครหาเจอบ้างไหม ว่าช่องไหนที่ไม่ใช่สามเหลี่ยม เด็กๆมีใครหาเจอบ้าง
สี่เหลี่ยม
ไหนมีอะไรบ้าง
สี่เหลี่ยม
มีสี่เหลี่ยมตรงนั้นที่ไม่ใช่แล้วมีอะไรอีกครับ
วงกลม
วงกลมแล้วมีวงวงอะไรนะครับ
วงรี
อ๋อมีวงรีอยู่ตรงนี้ด้วยโอ้
อ๋อ
เก่งมากเลยน้องๆเก่งมากเลยอืม
อุ๊ย
แล้วน้องๆทางบ้านเจอบ้างไหมครับที่ไม่ใช่สามเหลี่ยม อ่างั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับไปชมกันต่อเลยครับผม อืมหืม ใช่แล้วล่ะ สามช่องเนี้ยไม่ใช่รูปสามเหลี่ยม
ถ้าอย่างนั้นฉันเปลี่ยนให้เป็นสามเหลี่ยมทั้งหมดนะ อืม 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 มีอะไรอย่างอื่นให้เล่นอีกไหมอะตังเม ฉันยังสนุกอยู่เลย
มีสิ คราวนี้ลองดูนะว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ
อืม นี่เราจะไปที่ไหนกันหรอ
เดี๋ยวเธอก็รู้
นั่นฉันเห็นสามเหลี่ยมแล้ว
ว่าแต่มันมีอะไรหรอ
เธอลองดูสิ ว่ารูปสามเหลี่ยมเนี้ยสีอะไร
ก็สีเขียวไง
ฮะ นั่นสามเหลี่ยมอีกแล้วอ่ะ
หุยคราวนี้เป็นสีน้ำเงิน
คราวนี้พวกเธอลองดูต่อนะว่ามีอะไรอีก
คราวนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมสีแดง
ฮ่าเริ่มสนุกอะอยากรู้ว่าต่อไปจะเจอสามเหลี่ยมสีอะไรอีกอะ
ก็ลองดูต่อไปสิ
อ๋อ สีเขียว
โอ้ย
นั่นสีน้ำเงิน
อืมสีแดง
สีเขียว
อุ๊ยสีน้ำเงินอีกแล้ว
สีแดง
แล้วต่อไปล่ะจะเป็นสีอะไร
คิดว่าต่อไปจะเป็นสีอะไรครับ เมื่อกี้เริ่มจากสีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง
สีเขียว
อ๋อวิเวียนคิดว่าเป็นสีเขียวเหรอครับ
หนูว่าเป็นสีแดง
พอใจคิดว่าเป็นสีแดงดีมคิดว่าเป็นสีอะไรครับเขียวแล้วมิวนะครับ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลโอ้นี่มาแปลกเลยครับเป็นสีน้ำตาลเลย แล้วน้องๆทางบ้านคิดว่าจะเป็นสีอะไรครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อเลยว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ
ลองดูนะว่าจะใช่หรือเปล่า ว้าว สีเขียวจริงๆด้วย
อุ๊ยสีน้ำเงิน
สีสีแดง
สีเขียวสีเขียว
สีน้ำเงินสีแดง
สีเขียว
นะสีแดงอ่ะ
เอ้าเดินไปเดินมาทำไมมาถึงบ้านฉันได้ล่ะเนี่ย
ถึงบ้านปุยฝ้ายก็ดีเลยอ่ะฉันหิวแล้วล่ะในครัวของเธอมีอะไรให้กินบ้างไหมอ่ะ
อ่ามีสิรอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ วันนี้เราเล่นสนุกกันมาทั้งวันมากินขนมกันก่อนเถอะ
อืม ฉันชอบตอนนี้ที่สุดเลยอ่ะ มีอะไรให้พวกเรากินเหรอ
นี่แซนด์วิชจ้า
อืม นี่นี่นี่ พวกเรา แซนด์วิชนี่รูปอะไรอ่ะ
อืมก็สี่เหลี่ยมไงทำไมเหรอตังเม
แซนด์วิชรูปสี่เหลี่ยมนี้นะ ก็ทำให้เป็นรูปสามเหลี่ยมได้นะ
อืมอ๋อฉันเข้าใจแล้วล่ะ
อ๋อทำได้ด้วยเหรอ
ก็นี่ไง ก็แบ่งครึ่งไง เธอก็ได้แซนด์วิชสามเหลี่ยมสองชิ้นไง
โอ้แบบนี้น่ะเหรอ
ไม่ใช่เธอต้องฉีกทะแยงมุมตั้งหาก
อมอ้ำฮะ
อืม
อ้ำ อ๋อ
อืม
อ๋อแบบนี้เหรอ
ใช่แล้ว
น่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะสี่เหลี่ยมก็ทำให้กลายเป็นสามเหลี่ยมได้ ฉันชอบวันสามเหลี่ยมแห่งชาติที่สุดเลยอ่ะ
แล้ววันสามเหลี่ยมแห่งชาติก็สิ้นสุดลง แต่ความสนุกในดินแดนแสนสนุกยังไม่จบ ยังมีเรื่องราวสนุกสนานอีกมากมายรออยู่ โปรดติดตามในตอนต่อไป
อ้าว และนั่นก็คือวันสามเหลี่ยมแห่งชาติในดินแดนแสนสนุกนั่นเองนะคะ เมื่อสักครู่นี้น้องๆเนี่ยช่วยกันหาสามเหลี่ยมเป็นที่เรียบร้อยแล้วในท้ายที่สุดค่ะทำให้เรียนรู้ว่าสี่เหลี่ยม ตัดแบ่งครึ่งทะแยงมุมก็สามารถทำให้เกิดเป็น
สามเหลี่ยม
ได้สามเหลี่ยมกี่รูปครับลูก
เป็นสามเหลี่ยม
สอง
สองรูปถูกต้อง
เป็นสามเหลี่ยมสองรูปนั่นเองค่ะโอ้โหเป็นแซนด์วิชด้วยอ่ะพี่ทา
ครับผม
เห็นแล้วก็หิวนะคะเนี่ย
ช่วงหน้าสินสนุกจะมีอะไรเด็ดๆที่เกี่ยวกับสามเหลี่ยมมาให้น้องๆได้เล่นสนุกกัน ไปติดตามชมในช่วงหน้าเลยนะครับ
ช่วงสินสนุก
ช่วงสินสนุกในวันนี้นะคะที่พี่ทาบอกว่าเราจะมาประดิษฐ์งานที่เกี่ยวกับสามเหลี่ยม แต่ พี่ทาอยู่ไหนอะคะเด็กๆเห็นไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้อยู่ไหนอะงั้นเรียกพี่ทามาหน่อยแล้วพี่ทา อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย
สวัสดีครับเอาแซนด์วิชร้อนๆมาเสิร์ฟครับนี
อุ้ยดูแซนด์วิช
่โอ้โห นี่ วันนี้เราจะมาทำแซนด์วิชหน้าแป้นแลนกันครับนี
ว้าว
่
ช่วงสินสนุกในวันนี้จะชวนน้องๆมาทำแซนด์วิชแฟนซีกันค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ ขนมปังแผ่นสี่เหลี่ยม ซอสหรือแยมที่น้องๆชอบ ไส้กรอก แฮมหรือชีส หรืออาจจะเพิ่มเติมผักและผลไม้ที่น้องๆชอบก็ได้นะคะ เมื่ออุปกรณ์ครบแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ แต่น้องๆต้องอย่าลืมล้างมือก่อนทำนะคะ เมื่อล้างมือแล้วเช็ดให้แห้งแล้ว ให้น้องๆนำมีดหั่นขนมปังเป็นสามเหลี่ยม แต่ในการหั่นเพื่อความปลอดภัย น้องๆจะต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ จากนั้นก็ทาซอสหรือแยมที่เราเตรียมไว้ แล้วน้องๆก็วางของตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำขนมปังอีกแผ่นมาวางทับ เพียงเท่านี้น้องๆก็จะได้แซนด์วิชแฟนซีแสนอร่อยไว้ทานเล่นแล้วล่ะค่ะ
เด็กคนไหนอยากทำยกมือขึ้น อุ้ย
ฉันและเธอพบกัน ฉันนั้นแสนจะยินดี โชคดี โชคดี ที่เราได้เจอเจอกัน ฉันและเธอ ฉันและเธอ มาร้องเล่นเต้นนำพลัน ทุกวัน ทุกวัน ฉันนั้นแสนสบายใจ จับแขนเพื่อนข้างข้าง มองขวาซ้ายให้ตรง ไม่ต้องเอามือลงเพราะเราจะเป็นสามเหลี่ยม
เห็นน้องๆกินอย่างอร็ดอร่อยแบบนี้ พี่ริบบิ้นก็รู้สึกหิวไปด้วยคนเลยนะคะ แต่ไม่ใช่แค่น้องๆค่ะโอ้ยพี่ทาเขาไม่วางมือเลยนะคะพี่ทา
ขอโทษนะครับ พี่ไม่ว่างครับ
โอ้โหงานริบบิ้นขออนุญาตปล่อยให้ช่วงศิลป์สนุกนี้เป็นช่วงศิลป์อร่อยไปเลยละกันค่ะ แต่แน่นอนนะคะวันนี้เนี่ยน้องๆทุกคนแล้วก็น้องๆทางบ้านได้เรียนรู้ทำความรู้จักกับสามเหลี่ยม ว่าสามเหลี่ยมเนี่ยก็คือรูปร่างของแซนด์วิชที่เราทานกันอยู่เป็นประจำนั่นเองค่ะ และในทุกๆสัปดาห์นะคะ เราจะกลับมาพบกันในรายการสนามสนุกพร้อมกับความสนุกสนานที่หลากหลาย กลับมาเจอพี่ริบบิ้นพี่ทาแล้วก็น้องๆกันที่นี่นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปกินแซนด์วิชกับน้องๆก่อนนะ สวัสดีค่ะ น้องๆบ๊ายบายเพื่อนๆแล้วบ๊ายบาย
ฉันและเธอพบกัน ฉันนั้นแสนจะยินดี โชคดี โชคดี ที่เราได้เจอเจอกัน ฉันและเธอ ฉันและเธอ มาร้องเล่นเต้นนำพลัน ทุกวัน ทุกวัน ฉันนั้นแสนสบายใจ จับแขนเพื่อนข้างข้าง มองขวาซ้ายให้ตรง ไม่ต้องเอามือลงเพราะเราจะเป็นสามเหลี่ยม